สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะพาทุกคนมารู้จักกับตำลึงนะครับ นกกรงหัวจุกตัวที่สองของบ้านนะตัวที่สองสองไม่รู้เอาเป็นว่าเลี้ยงมาจนถึงโตตัวที่สองของบ้านนะทุกคนครับเย้ขอบอกก่อนนะครับว่าน้องตำลึงเนี่ยผมไม่ได้ไปซื้อหรือว่าไม่ได้ไปปีนขึ้นไปหารังเขาแล้วก็เอาน้องเขามาเลี้ยงนะครับผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ น้องเขาเนี่ยน่าจะตกจากรังนะครับ เพราะว่า เขาอ่ะมาบินตกบินตกบินตกอยู่ที่แถวๆหน้าห้องทำงานของพ่อผมนะครับ พ่อผมเนี่ยก็สงสารนะครับ เพราะว่าแถวเนี้ยแมวก็ค่อนข้างที่เยอะแถมมีหมาอีกต่างหากนะครับ ก็กลัวว่าพวกแมวหรือหมาเนี่ยก็อาจจะเอาน้องไปเป็นอาหารเย็นนะครับผมพ่อผมเนี่ยก็เลยเก็บน้องเขามาเลี้ยงนะครับ บ้านของผมเนี่ยเลี้ยงนกก็จริงนะครับ แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้เลี้ยงนกป่าแล้วผมแค่เลี้ยงนกแก้ว คนแถวนี้นะครับ เวลาเจอนกตกรังเนี่ยมักจะเอามาให้ผมเนี่ยเลี้ยงนะเพราะไม่รู้จะทำยังไงวันนั้นก็มีคุณยายคนหนึ่งเอานกมาให้ผมเลี้ยงนะบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เจอนกตกรัง เวลาผมเนี่ยเก็บนกตกจากรังมาได้เนี่ย ผมก็จะเลี้ยงจนโตเลยนะครับ แล้วถ้าเขาโตแล้วเชื่องแบบนี้ผมก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับ หรือถ้าบางโตโตแล้วไม่เชื่องนะครับ ผมก็จะปล่อยไปแล้ว แต่ว่า ถ้าจะปล่อยไปเนี่ยจะต้องรู้ว่าเขาเนี่ยกินอาหารเป็นเองแล้ว หาน้ำดื่มกินเองหาที่นอนเองเป็นแล้วนะครับ ก็ถึงจะปล่อยไปนะครับอย่างตัวนี้ยังเด็กอยู่แล้ว เนี่ย เห็นผมยังขอกินอยู่เลยน้องเขาร้องมาหลายรอบแล้วผมก็ยังไม่ยอมให้อาหารสักทีเดี๋ยวเรามาป้อนข้าวน้องเออเดี๋ยวเรามาป้อนข้าวน้องเขากันดีกว่านะครับเออจริงๆนะครับเขาไม่ได้กินข้าวนะครับ อาหารที่ใช้นะครับ ผมเนี่ยก็จะใช้เป็นอาหารนกกรงหัวจุกนี่ไง มีพี่ๆของหนูด้วยนะ <laughs> แล้วก็ นี่เลยครับ อาหารนกเอี้ยงนะครับ อาหารนกเอี้ยงอันเนี้ย ผมรู้สึกว่าน้องตำลึงเนี่ยเขาชอบกินมากๆเลยนะครับ อาจจะคำใหญ่ไปหน่อย บางครั้งก็อาจจะแบ่งครึ่งให้น้องเขานะครับ หรือไม่ก็คำโตๆไปเลยนะครับ แล้วก็อาหารชิ้นแรกที่หนูเคยกินใช่ไหมกล้วย แล้วจากนั้นเนี่ยก็ ขูดขูดบางๆอย่างนี้ให้น้องเขานะครับ ขูดบางๆ ไม่กี่รอบเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เป็นเนื้อแบบนี้แล้วครับ แล้วผมก็จะใช้ไม้จิ้มฟันช่วยด้วยนะครับ และและจากนั้นนะครับก็ตักเข้าปากเลยครับ เหมือนหนอนเลยครับทุกคนครับ เขาคงคิดว่าเป็นหนอนนะครับ นอกจากผลไม้นะครับ เขาเนี่ยยังชอบกินแมลงด้วยนะครับ ที่ผมรู้ว่าเขาชอบกินแมลงเนี่ย เพราะว่านกกรงหัวจุกตัวก่อนของผมไฟเซอร์นะครับ เขาเนี่ยเวลาไปห้องครัวก็จะมีแมงหวี่เยอะครับ เขาก็ จะชอบไปงับแมงหวี่เล่นนะครับ เอา คำโตไหมลูก กินได้อยู่ไหม เอ้ายังกินได้อยู่อีกอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาให้อาหารเม็ดกันบ้างดีกว่านะคะคราวนี้พ่อจะให้คำเล็กๆนะอ่า คำโตโต <laughs> ตอนนี้น้องเขาคงแบบว่าไหนพ่อบอกว่าจะให้คำเล็กๆไง อ่ะแต่น้องเขายังชอบกินดีนะครับ อาหารเม็ดเล็กๆแบบนี้เขาไม่ค่อยชอบกินนะผมว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้เขากินตอนโตนะตอนเด็กๆก็กินกินนี้ไปก่อนแล้วกันนะ กินจนเบื่อเลย อ้ำ อย่าอย่าอย่าคายทิ้งนะลูก หนูมันเสียของเนี่ย เนี่ยมันเสียดายนกป่าเนี่ยเขาเห็นเขาแย่งกันกินเลยนะอาม เยี่ยมมาก ไปไหมไปไหม อย่างบางครั้งผมตบยุงหรือผมจับแมงหวี่ได้ผมก็จะมาให้ ให้ตำลึงกินนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำอาหารสูตรพิเศษให้กับตำลึงอยู่นะครับเป็นทั้งกล้วยแล้วก็อาหารเม็ดเลยนะครับ ตำลึงลองกินดูอันนี้ดูซิว่าจะอร่อยไหม ข้าวสารทำให้นะ ตำลึงเอาอีกไหมหรือว่าตำลึงอิ่มแล้วเอ่ย โอ๊ยตักยาก อ่ะ อ่ะอ่ะมากินเออ เอาเข้าปากเลยแล้วกันเอาเข้าปากเลย ไม่ ใครเจอนกกรงหัวจุกหรือพวกนกเอี้ยงนกป่าที่ตกรังมาแล้วก็ ช่วยน้องเขาโดยการหาอาหารที่น้องเขาพอกินได้นะครับอย่างเช่นนกเอี้ยงก็อาจจะเอาเป็น อาหารเม็ดแบบนี้แช่น้ำนะครับนกกระจอกก็อาจจะเอาข้าวสารแช่น้ำแล้วก็หย่อนปากน้องเขานะครับ ส่วน นกกรงหัวจุกก็เอาผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ เอามาขูดขูดให้นุ่มๆแบบนี้แล้วก็ป้อนน้องเขานะครับเลี้ยงจนโตแล้วค่อยปล่อยนะครับจะได้เป็นการช่วยชีวิตน้องเขา หรือบางคนนะครับถ้าไม่รู้เนี่ยอาจจะเอาไป วางตามต้นไม้แล้วน้องเขาเนี่ยก็อาจจะไม่รอดนะเพราะฉะนั้นเอาน้องเขากลับบ้านมาด้วยแล้วก็พยายามป้อนข้าวน้องเขาจนโตแล้วค่อยปล่อยไปนะก่อนจะปล่อยน้องเขานะครับก็ต้องดูนะครับว่าน้องเขาเนี่ยกินเองเป็นหรือยังนะครับไม่ใช่ว่าป้อนมือสองมือแล้วก็ปล่อยไปนะครับน้องเขาเนี่ยก็อาจจะไม่รอดนะครับ แต่อย่างน้องตัวนี้นะครับเขาก็ยังกินไม่ไม่เป็นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่ะกินเองดูสิกินเองดู กินเอง เดี๋ยวยังไม่เป็นนะยังอ้าเขานึกว่าผมจะป้อนนะครับอ่าหนูยังอยากกินอยู่เหรอตำลึงนะครับผมรู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่ผิดแปลกไปจากนกในธรรมชาติมากเลยนะครับ ก็คือน้องเขาเนี่ยมาวันแรกนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยให้เขาลองชิมกล้วยแค่ไม่กี่คำเนี่ยเขาอ้าปากขอแล้วนะครับ คือ ผมเนี่ยก็แค่ให้แบบนี้นะแต่น้องเขาไม่ได้อ้าปากขนาดนี้นะครับ เขาเนี่ยก็ หุบปากไว้พอผมเอาเอากล้วยเดี๋ยวไปแตะปากเขาเขาก็ ลองกินดูแล้ว อร่อยดีอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นเนี่ยพอป้อนอย่างนี้เป็นสองสามรอบอ้าปากเลยครับอ้าปากแบบ พ่อจ๋าขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยอย่างนี้นะครับ ตำลึงนะครับเป็นนกที่ติดคนมากๆเลยนะเพราะเนี่ย ตำลึงอย่าบิดขึ้นหน้านี้สิตำลึงนะครับเขาติดคนแบบนี้แหละครับเขาชอบอยู่กับคนนะครับไม่ชอบอยู่กับนกด้วยกันเองนะครับความสามารถพิเศษของนกกรงหัวจุกนะครับก็คือน้องเขาสามารถที่จะร้องเพลงได้นะครับเราน้องเขาโตกว่านี้ก่อนดีกว่านะครับเราค่อยฝึกตอนนี้เขายังร้องได้แค่หอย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 กินอยู่เลยครับ นกกรงหัวจุกเนี่ยเขาสามารถร้องผิวปากหรือร้องเพลงอย่างนี้ได้นะครับแล้ว cockatiel เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็แก้มแดงเหมือนกันด้วยครับนี่มัน cockatiel Thailand ชัดๆโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย